สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Payday สอง กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาบอกพวกคุณนะครับว่าผมหายไปไหนมาตั้งสี่เดือนนะครับ ผมก็ไม่ได้หายไปไหนมาหรอกครับ ผมก็อยู่บ้านผมนี่แหละ จะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่นะฮะ คือสี่เดือนก่อนหน้านี้ผมได้ไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ ไม่ใช่ทำงานไปฝึกงานที่กรุงเทพนะฮะ ซึ่งไอช่วงที่ผมฝึกงานเนี่ยมันไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆท่านผู้ชม ไม่มีแม้แต่เวลาที่แบบจะเนี่ยทำคลิปสั้นๆ บอกว่าบอกพวกคุณว่าผมไปไหนมาอะไรแบบเนี้ย มันไม่มีเวลาจริงๆนะครับ คือช่วงเริ่มทำใหม่ๆอ่ะมันเหนื่อยเว้ย มันเหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็กลับห้องพักนะก็หกโมงกว่าอยู่แหละ แต่ว่านั่นแหละมันมันเหนื่อยแล้วนะท่านผู้ชม ผมเลยไม่ค่อย จะเรียกว่าไม่ค่อยหรือไม่ได้ทำเลย ผมเลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อ่าใกล้ช่วงสงกรานต์แล้วนะครับ ผมก็กลับมาพักที่บ้านนะครับความจริงผมจะกลับมาตอนช่วงสงกรานต์นั่นแหละ แต่ประเด็นก็คืออ่าผมต้องมาเกณฑ์ทหารก่อนนะครับ เออซึ่งผมไม่ไม่ได้เป็นทหารนะครับ ไม่ไม่ต้องเกณฑ์นะฮะสภาพจิตใจของผม <laughs> มันเออมันไม่ <laughs> เขาเลยไม่ให้ผมเป็นนะครับ เออเออเขาไล่ออกมาด้วยนะฮะแล้วบอกว่าปีหน้าไม่ต้องมา โอเคครับพี่ กูไม่ไปหรอกครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่หลายทางเลือกเหมือนกันนะครับ ทางเลือกแรกก็คือ เดี๋ยวจะอยู่บ้านต่อนะฮะ แล้วก็จะไปเรียนต่อด้วยนะครับ แล้วก็ทำคลิปต่อ หรืออย่างที่สองก็ไปทำงานในกรุงเทพเลยนะครับ ถ้าไปทำงานในกรุงเทพเลยเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ แต่เท่าที่ผมอลองสังเกตมาตลอดสี่เดือนที่ผมไปฝึกงานอยู่กรุงเทพเนี่ย ผมคิดว่าถ้าจะทำมันก็ทำได้แหละ เออ ถ้าจะทำมันก็ทำได้เว้ยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นอ่าเดี๋ยวผมจะลองลองดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องเกมนะครับ ตัวตัวเนี่ยผมได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับ Payday สาม อยู่นะครับ ทีแรกว่าจะเริ่มอัพคลิปใหม่ตั้งแต่ตอน Payday สาม ออกมาเลย แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปฮะ เดี๋ยวช่องมันจะร้างเกินนะครับ ผมเลยถือโอกาสทำคลิปนี้ออกมาก่อนละกัน แล้วก็จะเดี๋ยวจะเล่นเกมอื่นรอก่อนละกันนะท่านผู้ชม คือไอเกม Payday สองเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงแล้วนะครับ มี ดี แอล ซี ใหม่แมปใหม่ก็จริงเว้ยแต่ผมไม่ผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอ่าเดี๋ยวผมจะขอเล่นเกมเบาสมองนิดนึงละกันท่านผู้ชมความจริงไอเกมนี้มันก็เบาสมองเหมือนกันนั่นแหละท่านผู้ชม คือมันไม่ต้องจริงจังมากเหมือนพวกเกมที่แบบเราต้องเล่นสู้กับคนอื่นใช่ไหมเหมือนพวก Apex Legends Counter Strike Valorant อะไรพวกเนี้ยเราไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า เกมมันก็ยังเป็นเกมยิงๆอะไรแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งเออผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะแตะเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะณตอนนี้นะนะณตอนนี้นะนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากจับแล้วนะฮะไม่ใช่นะครับก็ตอนนี้มีเกมหนึ่งที่ผมเล็งอยู่นะครับก็คือ Counter Strike สองนะฮะออกมาตอนไหนผมอาจจะลองดูนะครับแต่เดี๋ยวช่วงนี้ผมขอเล่นเกมสบายๆก่อนนะครับอย่างเช่นพวก Minecraft Terraria Stardew Valley อะไรประมาณนี้นะฮะคือผมจะขอเล่นเกมพวกนั้นก่อนละกันนะครับส่วน Payday สามเนี่ยผมคิดอยู่ว่าจะทำคลิปดีไหมคือตอนนี้ข้อมูลที่เกี่ยวกับ Payday สามเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับเอ่อแต่ข้อมูลหลักๆของเราเนี่ยก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะย้ายเมืองหลักที่อ่าเป็นที่ตั้งของในเกมเนี่ยที่ในเรื่องในเกมมันดำเนินอยู่เนี่ย จากในภาคสองนะครับจะอยู่ที่วอชิงตันดีซีนะครับก็คือเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาคราวนี้มันจะย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กนะครับก็คืออ่าถ้าใครเคยดูสไปเดอร์แมนก็นั่นแหละครับไอเมืองที่อยู่ในสไปเดอร์แมนนะครับนิวยอร์กบรุกลินอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วซึ่งนอกจากนี้เราก็ยังไม่มีข้อมูลอื่นที่เกี่ยวกับ Payday สามนะครับเอ่อผมเลยไม่รู้นะครับว่าจะทำคลิป พูดถึง Payday สามทำไมนะฮะคือถ้าทำก็ทำได้แหละจะเป็นแบบอ่าผมเดานะฮะว่าภาคสามเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เคยทำไปแล้วนะฮะแต่
คลิปกูก็โดนลบไปแล้วเหมือนกันปะโถเอ้ย
อ่าผมอาจจะทำคลิปนั้นใหม่นะครับท่านผู้ชมอ่ะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มาแค่นี้นะครับท่านผู้ชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าไม่มีพวกคุณอยู่ตรงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้มานั่งพูดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็นั่นแหละครับขอพูดอีกครั้งนะก็สำหรับคนที่ชอบนะครับอยากดูคลิปผมอีกอยากให้กำลังใจผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ